คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งเวลาและวิธีการใช้งาน Casio mini รุ่น LA11WR นะครับไซส์ผู้หญิงนะครับตัวนี้ เป็นสายแบบเลื่อนปรับนะครับ ตรงนี้นะครับ สายเลื่อนปรับได้นะครับ แบบนี้ แสดงหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ดูเวลาแบบดิจิตอลได้นะครับ อันนี้รุ่นนี้จะดูเวลาแบบAM PM ได้อย่างเดียวนะครับ ดูแบบ 24 ชั่วโมงไม่ได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มขวาล่างนะครับ เพื่อดูวันที่ครับผมค้างไว้เดือน 1 วันที่ 5 แล้วก็วันนะครับ ถ้าเราจะปรับเวลาทำยังไงนะครับ ก็กดปุ่มซ้ายล่างนะครับ 1 2 3 3 ครั้งนะครับ จะมาหน้าจอจะมากระพริบที่วินาทีครับ ใช้ตัวขวาล่างเพื่อปรับนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ขวาบน 1 ครั้ง แบบนี้นะครับ ก็นี่ชั่วโมงครับ เรามาปรับเป็น AM PM นะครับ ถ้ามีตัว P ข้างหน้าก็คือ PM นะครับ อันนี้ 10 PM ก็คือ 4 ทุ่มนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็กดตัวบนขวาบน อันนี้คือนาทีครับกระพริบที่นาทีก็ใช้ตัวด้านล่างเพื่อปรับ แล้วก็ขวาบนอีกทีนึงนะครับ อันนี้เดือนครับ ข้างหน้าเป็นเดือน กดอีกทีนึงก็มาปรับวันที่นะครับ แบบนี้ กดอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นที่วัน จันทร์อังคาร Tuesday Monday นะครับ กดตัวนี้ แล้วก็มากดขวาบนอีกทีนึง ก็จะมาเริ่มใหม่ที่วินาที อันนี้คือเราตั้งเสร็จครบหมดแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มด้านซ้ายล่างหนึ่งครั้ง แบบนี้ครับ เป็นอันเสร็จก็คือหยุดกระพริบแล้ว ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าจะดูวันที่ก็กดขวาล่างแบบนี้ ถ้าแล้วก็กดปุ่มด้านนี้ เห็นตัวเลขข้างบนไหมครับ จะเป็น 1 3 50 นะครับ ตัวนี้คือ timer ครับ โหมด timer คือการนับเวลา การจับเวลาแบบถอยหลังครับ ถ้าเรากดตรงนี้หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ จะมีขีดดำๆขึ้นมา อันนี้คือนับถอยหลัง 1 นาทีครับ พอครบ 1 นาทีนาฬิกาก็จะแจ้งเตือนครับ เราสามารถนะครับกดย้ำเข้าไปได้นะครับ ตั้งได้หลายนาทีเลยนะครับจะเปิด timer อัตโนมัติเลยครับรุ่นนี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ